สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับ HeimerGinger อีกรอบนะคะ เราก็จะมาสุ่ม skin Miss Fortune ซึ่งเป็น Prestige Select ของ Battle Bunny นะคะ คือตอนแรกอะ่ะมันมี story หนึ่งเราอะตั้งใจว่าเราจะซื้อแค่ Silver กับตัวของโซลากะนะคะ จะเห็นได้ว่าเราเหลือ bundle แค่ของฟิโอล่าแล้วก็เวนเนาะ คือเราอะซื้อเอทอกโซลากะแล้วก็ซิลเวอร์ไปค่ะ เพราะตอนแรกเราไม่คิดจะเหมานะคะ แต่ว่าทีนี้เราดันแพ้การตลาดค่ะทุกคนเราแบบเราเห็นสิ่งนี้เว้ย เดี๋ยวเราให้ดู คือเราเห็นอันเนี้ยที่มันจะเป็น Anima Squad Reward อะซึ่งมันแบบมันสวยมาก มันเป็นแบบ Prestige อะมันแบบมันตอแหลมากเลยเธอ แล้วเราแบบ oh my god แล้วมันเป็นสีของ Prestige ด้วยอะสุดยอดมาก เราก็เลยโอเค เราจะไม่ทนกับ Prestige อันนี้แล้วนะคะ จริงๆ เราก็ไม่ค่อยเล่น Miss Fortune หรอกพอๆกับรักนั่นแหละ เราแบบไม่ได้ main นางเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเรา skin ครบอะนะ ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากบอกกับทุกคนคือเรา crazy Arcane มากใช่ไหมคะ แล้วทีนี้คือเราเห็น Riot ทำ Arcane ออกมาดีมาก แล้วเราก็แบบ เฮ้ยดีจังเลยอยากให้เขาทำแบบต่อมาอีกเรื่อยๆ แล้วเราก็ได้ข่าวว่า เอ้ย Arcane นะมันใช้ต้นทุนสูงมากเลยอะไรเงี้ย แล้วเผลอๆสิ่งที่พวกนางทำไปทั้งหมดอะอาจจะแบบไม่ได้กำไรด้วยซ้ำอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำเนี่ยเราก็เลยมีความคิดอยากจะอุดหนุน Riot เพิ่มค่ะแน่นอนว่า skin Arcane เราก็จะซื้อทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ซื้อกูซื้อมันต่างๆนู่นนี่แล้วก็แบบโอเค เราจะทุ่มเงินให้กับ Riot ทั้งตัวและหัวใจเราอดได้แต่ว่า Riot ต้องอิ่มนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมาสุ่ม Miss Fortune กันเลยค่ะมาดูกันว่าจะเกลือหรือว่าโชคดีนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเติมเราต้องขอแนะนำสปอนเซอร์ที่อวยพรให้เราก่อนค่ะ ขอแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ Index Game Center ด้วยนะคะ เพจจริงมีติ๊กถูกปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เติมเกม LoL Wild Rift ได้ในราคาถูกสุดเลยทั้งในรูปแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass รวมถึงเกมอื่นในเครือ Riot Games และเกมยอดฮิตต่างๆ ก็มีให้เลือกสรรมากมาย เติมถูกกว่าเติมเองแถมได้ coin คืนไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้ด้วยนะทั้งนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นผ่านเว็บไซต์และแฟนเพจ Facebook เรื่อยๆเลย รวมถึงเติมตลอดเวลาได้ผ่าน เว็บ index game dot in dot th มีทีมงานพร้อมดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะให้บริการมามากกว่า สิบ ปี แถมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ค่ะ แล้วก็พิเศษสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ index game dot in dot th นะคะ คุณจะมีโค้ดพิเศษจากช่อง HeimerGinger ก็คือ index L L Y R I P สิบ เพื่อให้รับส่วนลดไปเลย สิบ บาทในทุกแพ็คนะคะ ถ้าหากว่าคุณมาจากช่อง HeimerGinger ก็อย่าลืมใช้ด้วยนะ ตามนั้นเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถทุบได้นะคะใน Index Game Center เป็นร้านเติมเกมที่คุณภาพแล้วก็เจ้าของน่ารักและแอดมินก็น่ารักมากๆค่ะ อย่างไรก็ไปเติมกันได้นะคะ เอาล่ะมาสุ่มกันเลยค่ะ เรามีอยู่ สามสิบสอง กุญแจนะ เราซื้อมาจาก Stellar Ball อันนี้ แล้วมันก็จะได้ซื้ออันนี้ที่เป็นกล่องสุ่มอยู่ที่ประมาณ สิบ กุญแจ เราสุ่มได้ สิบ กุญแจอีกแล้ว ก็เลยจะมาเปิดแบบ สิบ กันก่อนนะคะ เออ โอเคเลยคุณหนา อ๋อแล้วก็เรามีอยู่เดิมแล้วประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือประมาณแบบพันหนึ่งนะ แปดอีกละ <laughs> อันนี้คือเรียกว่าอาการปลงนะคะแบบเสียงเราเป็นอย่างนี้คือมันไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรแล้วแบบปลงทุกสิ่งทุกอย่าง รู้สึกว่าแบบยังไงดวงตัวเองก็ไม่น่าจะเปิด หนึ่งพัน Orange Gemstone ได้เพราะว่าเราสุ่มมาตั้งแต่ของเกวนนะคะ คือเกวนที่เป็น Crystal Rose ตอนแบบปีที่แล้วอะไปปีที่แล้วจนตอนนี้เราสุ่ม Prestige มาเยอะมาก ก็ไม่เยอะหรอกก็แบบสุ่ม Prestige ตัวสาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังไม่ออกพันหนึ่งเราสักทีเราก็เลยแบบค่อนข้างเลิกหวังนะคะ เราก็มาดูกันว่าเรารอบนี้เราจะมีหวังไหม <laughs> อือขอให้ได้ขอให้โดน โอเค โชคก็ยังคงไม่เข้าข้างเราอยู่ดีนะคะ เทมดูเศร้าๆจังเลยอะคือในใจลึกๆก็ยังหวังนะ แต่แบบทำไมมันเหมือนพระเจ้าไม่เข้าข้างเราเลย ทำไมแบบบุดดาไม่เข้าข้างเราบ้าง เฮ้ยเด้ อันนี้มาสองร้อยโอเคอยู่ เอาไว้แลก skin กับแลกพวกแบบว่ากรอบอันนี้นะคะ เผื่อใครไม่รู้ มันสามารถแลกเรียกว่าอะไรอะ Silver Stardust เป็นธงอันนี้ได้เป็นธงแกลมๆธงคนรวย แล้วก็มาเปิดกันต่อเลยค่ะ เบ็ดเสร็จของ Miss Fortune มันจะอยู่ที่ประมาณแบบ สี่พัน อะไรเงี้ยนะ ถ้าเราคำนวณไม่ผิด สี่พัน บาท ถ้าเติมกับร้าน Index นะคะ แต่ถ้าใครที่เกลือก็อาจจะเติมสักแบบ สี่พันห้า ห้าพัน นี้ เออ แต่ว่า skin นี้อาริเราตั้งแต่แบบช่วงที่เราเล่นแรกๆเลยอะดี ให้ตายเถอะคุณนะ คือมันออกมาแบบว่า maximum อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกอะตอนเนี้ย เรา เรากำลังคาดหวังให้มันออกมาพันหนึ่ง จะเป็นไปได้ไหม ห้าสิบสองแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย อะไรทองทองอะ อะไรทองทองอะ skin โอเค เรา เราไม่มีดวงจริงนั่นแหละ ทำไม ทำไมกัน Why ทำไม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ อู้ shit shit แต่เปิดอีกสักสิบรอบ ก็น่าจะยังโอเคอยู่มั้ง โอเคเลย เมื่อกี้เรากดผิดนะคะ เราจะกดซื้อห้าสิบแต่เราไปกดซื้อห้าร้อยกุญแจ ไม่ แล้วเราสุ่มกันตอบยาวๆเลย ถ้าหนึ่งพันออกมาก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะ แล้วเราก็เอาอีกุญแจที่เราซื้อไปไปสุ่มกับคนอื่นต่อ เฮ้ย อะไรทองทองอ่ะ โอเคเลย พี่วาย หล่อมาก คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงไม่ดีใจนะ แต่แบบเราดูอาเคนมาแล้วเราชอบวายมากเลยอะวายเป็นตัวละครที่เท่มากแบบโอ้โห หล่อสุดในอาเคนแล้วนะคะ คนคนนี้ เราแบบ crazy คุณวายมาก ไอ้ทองทองอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เราว่าวันนี้เรามีบุญว่ะ คือถึงต่อให้พันออนมิ gemstone ที่เราต้องการ มันไม่ออกแต่เราว่าเราได้ skin เยอะอยู่นะคะ คือเห็นทุกคนเห็นไหมว่ามันออก skin มาแบบทุกทุก roll เลยอะ ถึงแม้ว่าหลายๆ skin เราจะมีอยู่แล้วก็เถอะ <laughs> อย่างไคสะอันเมื่อกี้เราก็มีแล้วนะคะ เฮ้ย มันเป็นหกสิบแล้ววะทุกคน พันหนึ่งขอร้อง พันหนึ่ง พันหนึ่ง โห คือเราไม่ได้เห็นภาพแบบว่า ที่เป็นแบบสีฟ้ากับสีทองโผล่ด้วยกันออกมาเยอะมาก ไหนดูซิ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ละ เก้าร้อยนะคะ ใช้อีกสามร้อย โอเคอยู่ อีกสองร้อยกุญแจมันจะทำให้เราได้ไหมอ่ะ ขอร้อง please please ของ Sabrina Carpenter เลยนะจุดนี้ ไม่ได้นะคะ ถ้าเฉลี่ยที่ห้าสิบสูงประมาณหกรอบก็น่าจะได้ โอ้โห
What can I say? I'm a work of art.
ซามิล่า อันเนี้ยถ้าเราไม่ผิดนะ เราสุ่มได้ประมาณสามรอบแล้วอะ แต่ว่าเราอะดันซื้อนางไปตั้งนานแล้วเว้ยตั้งแต่ตอนที่ skin มันออกมาใหม่ๆอะ น้อยเกิน คือทำไมอะทำไมมันต้องแบบ ทำไมมันต้องเป็น skin ที่เรามีแล้วทุกรอบเลย ขอเป็น skin ที่ไม่มีได้ไหม ให้มันเพิ่มคอลเลกชันอะไรอย่างงี้ก็ได้อะ หา ไม่พอเหรอห้าร้อยกุญแจก็ไม่พอเหรอที่เราแบบกดผิดไปเมื่อกี้ ขอร้อง ขอร้องเลยนะคะ มา เราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ เราจะไปสุ่มกันต่ออ๋อโอเค ใช้ได้อยู่ ถ้าเราออกหกสิบ หกสิบสี่ก็ได้แล้วนะ หกสิบสี่ไหม อะไรทองทอง ใครใส่อีกแล้ว แต่ skin นี้ของใครใส่เป็น skin แรกที่เราซื้อเลยอะตอนที่เราแบบเล่นใหม่ๆแล้วเราอยากฝึกไคสะก็ซื้อ skin นี้มาแต่แรกเพราะว่าฉะนั้น skin นี้เข้านะคะ คือสวยนะ แต่แบบมีอยู่แล้วอะทำไปทำไมอะเฮ้ยราคานิดเดียวเอง เราอะอยากได้แค่อะไรนะ อยากได้แค่อันนี้ แล้วก็ อ่า ถ้าโพสที่สองนะโพสที่สามแล้วก็กรอบนะคะ แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาดีไหม เพราะว่ามันดูอุ๊เกือบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เกือบไปแล้ว เกือบต้องไปเติมใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว <laughs> เลยทองทองอ่ะ พันหนึ่งเถอะ พันหนึ่ง โอ้โห อะไรเนี่ย ใครสารักเราอะไรขนาดนั้น ขอร้อง อย่าทำแบบนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เกลือจังวะ เกลือแบบเค็มปีอะเฮ้ยน้อยมากคุณนะห้าหกเอ๊ะว่าแต่เราขาดเท่าไหร่เนี่ยพันสองบวกหนึ่งร้อยเป็นพันสามพันสามประมาณพันหกนะคะ ที่เราต้องการ แต่ถ้ามันเปลืองไปเราก็จะไม่แลกก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนพันหนึ่งออกพันหนึ่งจงออกพันหนึ่งจงออกพันหนึ่งจงออก โอเค ใช้แท้มาก เราการเล่นอันนี้เราก็มีอยู่แล้วว่าทำไปทำไม ไม่เข้าใจ เอาใหม่ เราต้องใส่โม พันหนึ่งจงออกค่ะ พันหนึ่งจงออกค่ะ พันหนึ่งจงออก พันหนึ่งจงออก แต่ไม่ใช่สีทอง มันไม่ออกอยู่แล้วอะ ขอสีทองสักรอบได้กันหรือไม่ ให้กันได้ไหม ไรออด ให้กันได้ไหม โอเค เราได้ skin ไหนมากี่ skin วะ คือแบบ skin ที่เราไม่มีน่าจะเป็นแค่ Project Y อะ อันอื่นคือเรามีหมดแล้วอะ แบบ literally เดี๋ยวเรามากดซื้อกันก่อนนะคะ อันนี้มันใช้ voucher ไม่ได้เลย <laughs> มันมี voucher แจกเออเม็ดส้ม
Here's a fortune reporting in.
ซึ่งเราจำไม่ได้แล้วว่ามันได้มายังไง แต่ว่ามันน่าต้องเติมสักอย่างนะคะ ถึงจะได้ voucher มา นี่เรามาทุบกันแล้วนะคะสำหรับ Prestige Select Battle Bunny Miss Fortune เอ้ยเราเหลืออีกนิดเดียว เอาไงดีกดหนึ่ง กดอีกรอบนึงแกล้งๆก็ได้อะ แกล้งๆนะคะ เผื่อว่ามันจะออกพันหนึ่ง ไม่ออกแล้วแหละทรงนี้ <laughs> หกสิบ ได้อยู่ จริงๆอันนี้มันเป็นท่าที่เราคิดว่าถ้ามีก็ดีเพราะว่ามันแพงนะคะ แล้วอีกอย่างมัน มันเป็นท่าโพสที่เอาไว้กดในเกมอะ เออ ถ้ากดในเกมก็จะแกรมมาก คือเราว่าเราจะไปซื้อแบบ bundle ใหญ่ ซึ่งเป็น bundle อันนี้นะ สองพันเก้าร้อย เท่ากับว่าเราจะเหลือเงินไม่พอซื้อทั้งหมดถ้าเราจะเหมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อแค่สี่เราขายแค่สิบสี่ใช่ไหม ซื้อแบบ สี่สิบอันแกล้งๆอะ แล้วก็มาสุ่มกันเลยจ้า ไหนดูซิ อืม ทำไมดวงเรามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ขอร้องเถอะ พันหนึ่งให้กันได้ไหม ถามจริงคือสุ่มแยกแล้วแบบแปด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  อุบาทไปปะ ขาดอีกอันเดียวอะ เออ ขอร้อง อ่ะสุ่มสุ่มสุ่มให้มันจบไปอะ คือเราต้องมีกรอบไว้ไม่มีกรอบเราแบบรู้สึกว่า มันไม่ครบเซตอะมันไม่ใช่อะทุกคน เอากรอบไปกันก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนท่าโพสค่อยว่ากันอีกทีนึง ถึงแม้ว่าใจจริงเราชอบท่าโพสอันนี้มากกว่านะ เพราะเป็นท่าโพสอันใหม่ จริงๆอันที่หนึ่งก็เป็นท่าโพสอันใหม่ของนางนะคะ แต่เราคงไม่ค่อยได้ใช้อะเนาะ มันถูกกว่า นี่เราสะสมมานานมาก ในสุดมันก็มีสักทีนะคะ แล้วก็ไปกดซื้ออันนี้กันเลย แล้วก็ฟิโอล่าเราน่าซื้อแค่ skin ของนางนะคะ เราแบบไม่เล่นนางเลยจริงๆ
Humankind's ally and the Primordian's worst nightmare.
แค่มันครบเฉยๆไม่ได้มีอะไร <laughs> emote เราก็มีเยอะแล้วอะก็เลยว่าพักก่อนนะคะ นี่ไงอันนี้มาสคอตฮันเตอร์แฮปอันล็อกแล้วก็ไปดูกันเลย นี่กดเคลมชำได้มาแล้วนะคะ
Commander Fortune reporting in.
คือจริงๆมัน เป็นเซต skin ที่เรา แบบชั่งใจ
B B O one locked and loaded.
อยู่นานมาก เพราะอย่างที่เราบอกว่าเราไม่ค่อยได้เล่น Miss Fortune เนาะแล้วอีกอย่างมัน <laughs> คือเอาอะสารภาพตามตรงนะ ในใจจริงๆเราอะเรารู้สึกว่าไม่ได้สวยขนาดนั้นเว้ยคือโอเคมันก็สวยแหละแต่แบบอะถ้าลองเทียบ Prestige ด้วยกันอะอย่างของ Lux อะไรเงี้ยของ Lux ก็คือจัดว่าสวยงามตามท้องเรื่องมากๆ แต่ว่า Miss Fortune มันแบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ต่างกันขนาดนั้นน่ะ ในความคิดของเรานะคะ ก็เลยไม่ได้ประทับใจอะไรเวอร์วังอย่างนามิเงี้ยนามิก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ asset ทุกอย่างไปเลย ไม่ให้มันแบบว่าเหมือนกัน แต่ว่าของ Fortune ก็แบบ อ่ะแทบไม่ต่างกัน เดี๋ยวเราให้ดูนะ คะ
Commander Fortune reporting in. B B O one locked and loaded.
อัน นี้ เป็นของ Miss Fortune Prestige Select แล้วก็อันนี้เป็นของ Miss Fortune ปกติ
Commander Fortune reporting in.
<laughs>
B B O one locked and loaded.
คือเราอะมองว่าร่างปกตินางอะมันก็สวยอยู่แล้วเว้ย มันไม่ได้แบบมีอะไรที่ต้องแบบอัปเกรดอะไรเลย คือเราว่าถ้าถ้าให้เรามองว่าไปอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าเอาตัวอื่นดีกว่าโซลกะ Prestige ไหม หรือแบบซิเวอร์ Prestige ไหม เพราะว่าซิเวอร์นางก็อ่อมอยู่นะ คือโอเคอะว่านางก็สวยขึ้นเทียบกับ skin exclusive มาแหละ แต่เรารู้สึกว่าแบบคู่สีมันยังไม่ได้อะมันดูแปลกๆ ถ้าผมสีเข้มอาจจะเก๋กว่านี้ แต่อืมช่างมันเถอะเขาก็ออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้เรานะ มันก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าดูดีเลย เราเคยไปลองเล่นมาแล้วนางก็ดูดีมากทีเดียว แม้ว่ามันจะออกแนวแบบเบเบ้ fit routine มาก ไม่ว่าจะกางเกงขาสั้น แล้วก็ทรงแบบรองเท้าทรงถุงน่องนี่คือแบบเบเบ้ fit routine เวอร์ <laughs> นี่เลยนะคะ Miss Fortune
Commander Fortune reporting in. B B O one locked.
เฮ้ย แต่ฟิโอลาเป็นคนเดียวที่มีกรอบอะเรายอมได้เหรอวะ ซึ่งก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เราแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือ part ที่เราจะมาคำนวณให้คนดูค่ะว่า เราใช้ไปกี่ Y Core แล้วก็ใช้ไปกี่บาทนะคะ ส่วนใช้ไปกี่บาทมันไม่สามารถตอบได้ขึ้นอยู่กับร้านที่เติม แม้ว่าเราจะแนะนำ Index ก็ตาม และทั้งหมดทั้งมวลในการคำนวณก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย Y Core ค่ะ ส่วนการคำนวณคำนวณอะไรก็ตามที่เราเขียนไว้เลยค่ะ ทุกคนสามารถอ่านได้นะคะ Miss Fortune จะใช้ สองพันเก้าสิบ Orange Gemstone ไม่เท่านั้นแพงกว่าตัวอื่นสุดๆ เพราะว่านางมี สามท่าโพสนะคะ ในส่วนของคลิปต่อไปนะคะ จะ เป็นคลิปรีวิว
Commander Fortune reporting in.
skin Prestige Select Miss Fortune อย่างที่เราได้สุ่มกันไปในคลิปนี้นะคะ
B B O one locked and loaded.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง HeimerGinger ด้วยนะคะ จะได้มาบ่อยๆ แล้วก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ HeimerGinger ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ